แต่ผมต่อหลังๆนี่ไม่ได้อยู่ไม่ได้นะ
กราบสวัสดีท่านคณะภราดาคณะกรรมการ คุณครู ผู้ปกครองและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ พวกเราเป็นตัวแทนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งห้องหนึ่งกลุ่มที่สองครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับระบบพัดลมอัตโนมัติครับ
ค่ะ ก็เนื่องจากปัจจุบันนะคะ มีการใช้พลังงานอย่างสิ้นเปลืองค่ะ และเมื่อเรากล่าวถึงการประหยัดพลังงานนะคะ เราก็จะนึกถึงการประหยัดพลังงานน้ำมัน หรือว่าจะเป็นการประหยัดพลังงานไฟฟ้าค่ะ ซึ่งเรื่องพวกนี้นะคะ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคนค่ะ และภายในบ้านทุกหลังนะคะ ก็จะมีการเปิดใช้พลังงานไฟฟ้า หรือว่าพลังงานพัดลมค่ะ ซึ่งบางครั้งนะคะ มนุษย์เราก็อาจจะมีการหลงหลงลืมลืมๆค่ะ จึงทำให้ลืมปิดพลังงานไฟฟ้าหรือพัดลมที่เปิดใช้ไว้ค่ะ ซึ่งสิ่งสิ่งนั้นนะคะ จะทำให้พลังงานพวกนี้ถูกใช้ไปอย่างสูญเปล่าค่ะ ดังนั้นนะคะ คณะผู้จัดทำอย่างพวกเราก็เลยนำเทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยค่ะ เข้ามาช่วยในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ค่ะ เช่น การนำอุปกรณ์คิดไว้นะคะ มาช่วยควบคุมการเปิดและปิดของพัดลมอัตโนมัติค่ะ
วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อสร้างพัดลมอัตโนมัติที่สามารถควบคุมการเปิดปิดให้มีประสิทธิภาพค่ะ และศึกษาการเขียนโปรแกรมคิดไบต์ค่ะ
ส่วนวัสดุอุปกรณ์ที่กลุ่มของพวกเราได้ใช้นะครับ หนึ่ง บอร์ด KidBright ครับ สอง กล่องสำหรับใส่ KidBright ครับ สาม พัดลมพัดลมสำหรับต่อ KidBright ครับ สี่ สาย ยู เอส บี Type C สำหรับต่อพัดลมครับ ส่วนขั้นตอนการดำเนินงานของกลุ่มพวกเรานะครับ พวกเราได้นำปัญหามาสร้างเป็นชิ้นงาน โดยศึกษาการเขียนโค้ดโปรแกรม KidBright แล้วนำคำสั่งดาวน์โหลดลงในตัวบอร์ด KidBright หลังจากนั้นจึงนำไปทดลองในห้องจำลองห้องนี้ครับ ทั้งรูปเลยนะครับ แล้วนี่เป็นการสาธิตการทดลองการทำงานของพัดลมอัตโนมัติของกลุ่มเรานะครับ
นี่คือพัดลมที่เชื่อมต่อกับคิดไบต์ค่ะ กลุ่มของเราได้ตั้งค่าอุณหภูมิไว้มากกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบห้า จะทำให้พัดลมทำงานค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะบอร์ดอ่านค่าได้ ยี่สิบหกจุดห้า องศาค่ะ เมื่ออุณหภูมินะคะเท่ากับ ยี่สิบหก ค่ะ พัดลมเนี่ยจะทำงานค่ะ จากการทดลองนี้นะคะพบว่าพัดลมสามารถทำงานได้ตามค่าที่เรากำหนดไว้ค่ะ
และนี่คือรูปภาพของตารางบันทึกผลการทำงานของพัดลมอัตโนมัติของกลุ่มของเรานะคะ โดยพวกเราได้ทำการทดลองทั้งหมด ห้า ครั้งด้วยกันค่ะ ส่วนผลของการดำเนินงานนะคะ ชุดอุปกรณ์คิดไว้ค่ะ สามารถควบคุมการเปิดและปิดของพัดลมอัตโนมัติ และสามารถทำงานได้จริงค่ะ โดยอุปกรณ์คิดไว้นะคะ ควบคุมตามคำสั่งที่พวกเราได้กำหนดไว้ค่ะ
ต่อไปนะคะคือประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับค่ะ เพื่อลดปัญหาการเปิดปิดพัดลม และอำนวยความสะดวกในการใช้งาน และสามารถนำไปต่อยอดในการทำงานได้ค่ะ ปัญหาและอุปสรรคนะคะ อุณหภูมิสิ่งแวดล้อมในช่วงเวลา สามารถคลาดเคลื่อนได้ส่งผลให้พัดลมไม่ทำงาน หากอุณหภูมิไม่ตรงกับที่เราเขียนคำสั่งไว้ค่ะ
วิธีการแก้ไขปัญหานะคะ แก้ไขโค้ดที่กำหนดค่าของอุณหภูมิให้เหมาะสมกับอุปกรณ์ที่เราต้องการค่ะ ส่วนสรุปผลของการดำเนินงานนะคะ จากการศึกษาพัดลมอัตโนมัติในห้องจำลอง ระบบพัดลมอัตโนมัติสามารถเปิดและปิดการทำงานโดยอัตโนมัติได้เองค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นข้อเสนอแนะในการพัฒนา ควรนำไปประยุกต์ใช้เป็น smart fan ภายในบ้าน ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้งานค่ะ ควรนำระบบสั่งการอัตโนมัติไปใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ได้ค่ะ
และนี่ก็จะเป็นรูปภาพประกอบของโค้ดของกลุ่มของพวกเรานะคะ
ขออนุญาตอธิบายโค้ดเพิ่มเติมนะคะ เราจะต้องสั่งให้พัดลมปิดก่อนค่ะ เราถ้าค่าของอุณหภูมิมากกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบห้า ให้ส่งเสียงค่ะ แล้วจึงเปิด แล้วจะแสดงค่าผลของอุณหภูมิลงบนจอ แอล อี ดี ค่ะ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ หากท่านคณะกรรมการหรือแขกผู้มีเกียรติท่านใดมีข้อซักถาม สามารถซักถามกลุ่มเราได้เลยครับ
นะครับในส่วนของ การทำสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ครับเราเราใช้ยังไงบ้างครับในแต่ละส่วนครับที่เป็น สเต็ม ครับ
คิดไว้เป็นเทคโนโลยีในการประกอบหุ่นยนต์ค่ะ
มีส่วนอื่นเพิ่มเติมไหมครับ
แล้วก็ใช้วิชาวิทยาศาสตร์ในการอ่านค่าของอุณหภูมิค่ะ ส่วนเรื่องของ Engineer หรือว่าวิศวกรรมนะคะ เราก็ได้ทำการประดิษฐ์ตัวห้องจำลองค่ะ แล้วก็ประดิษฐ์ตัวกล่องสำหรับใส่คิดไว้ค่ะ ส่วน แมท หรือว่าคณิตศาสตร์นะคะ เราก็ได้ทำการคำนวณตัวเลขในการที่จะใส่ค่าอุณหภูมิในโค้ดค่ะ
ขอบคุณครับ
ทดลองออกมาบอกว่าเราทดลองห้าครั้งแต่ละครั้งก็คืออ่าค่าอุณหภูมิ อ่าที่เราตั้งไว้ใช่ไหมครับ แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วในแต่ละค่าอุณหภูมินะครับที่เราตั้งไว้นะเราได้มีการทดลองซ้ำไหม สมมติอ่าอุณหภูมิอ่าสูงกว่าที่เราตั้งไว้นะเราได้ทดลองซ้ำค่าเดิมเนี่ย บ้างไหมครับหรือว่าเราทดลองแค่ครั้งเดียวเราก็เอาผลตรงนั้นมาใส่ตารางเลย
ได้ทดลองซ้ำหลายครั้งค่ะ ก็จะได้ค่าที่ถูกต้องที่สุดค่ะ และเหมาะสมที่สุดค่ะ
ครับพอดีอ่าประเด็นนี้ก็คืออยากอยากฝากน้องๆไว้ด้วยนะครับว่าในการอ่าทำผลการทดลองอะไรต่างๆเนี่ยคือเราจะต้องมีทั้งในเรื่องของความถูกต้องและแม่นยำถูกต้องก็คือค่าที่เราอ่านอ่ะมันตรงไหมความแม่นยำก็คือเราทำซ้ำหลายๆครั้งสมมติค่าสูงกว่าที่เราตั้งไว้ทดลองสามครั้งห้าครั้งเนี่ยค่าออกมาเฉลี่ยออกมามันมันถูกต้องไหมมันก็เป็นค่าตัวเลขก็คืออธิบายผลทางคณิตศาสตร์ได้ด้วยนะครับครับครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ได้ค่ะ
เอ่อลอง ผมฝากฝากคิดอีกนิดนึงถ้าไปติดในห้องเรียน ได้นะฮะถ้าติดในห้องเรียนได้เนี่ยแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ผมให้นึกต่อก็คือว่า ถ้าเป็นวันหยุด อุณหภูมิร้อนๆช่วงเมษา เราใช้เซ็นเซอร์ก็คืออุณหภูมิใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นน่าจะต้องต่อยอดก็คือต้องคิดเพิ่ม ใช้อุณหภูมิอย่างเดียวได้ไหม
ค่ะ
ถ้าใช้อุณหภูมิอย่างเดียวปรากฏว่าในห้องนั้นไม่มีคนเลยไม่มีนักเรียนเลยจะเกิดอะไรขึ้นครับ
พัดลมก็ถ้าเกิดว่าถึงค่าอุณหภูมิที่เรากำหนดนะคะ พัดลมก็จะทำการสั่งการหรือว่าทำการหมุนค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าพัดลมเนี่ยอยู่ในค่าที่ต่ำกว่าที่เรากำหนดนะคะ พัดลมก็จะไม่ทำการหมุนค่ะ
ครับทีนี้ก็คือในกรณีที่ไม่มีนักเรียนอยู่ นะครับพัดลมถ้าอุณหภูมิสูงพัดลมก็จะทำงานนั่นก็คือเกิดการสิ้นเปลืองพลังงานโดย ใช่เหตุเพราะฉะนั้นฝากนักเรียนน้องๆเนี่ยไปคิดต่อยอดด้วยครับขอบคุณครับ
ไม่มีข้อซักถามกลุ่มพวกเราขอขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ